มาแล้วนะครับผมเกาะทองนะครับผมที่รอคอยนะครับอัดตัวครบหนึ่งร้อยครั้งปลดล็อก skin เกาะทองนะครับผมว่าเกาะนี้จะเป็นยังไงนะครับจะฮาแค่ไหนนะครับผมเออนะครับผมไปดูในคลิปได้เลยนะครับผมเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี บริการขาย ไอ ดี ราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้นรับฝากขาย ไอ ดี รับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อนรับทุกรูปแบบสวยพร้อมจบรับเป็นกลาง ไอ ดี เกมรับแก้ยืนยันตัวตน Facebook เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม สองหมื่น กว่าคนขึ้นไปเพจนี้ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นเมกาวัยรุ่นสวีเดนกองวัยรุ่นชาวพับเวกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand ใน ส่วน
Chegou a hora, solta o som.
patch ใหม่นะครับผมวันนี้พี่จะมาอัปเดต patch ใหม่ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อี พี ที่สองนั่นเองนะครับผมนะคลิปนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับผมนะอัปเดตลึกกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็จะมีอะไรเป็นของฟรีบ้างนะครับมีอะไรจะเข้ามาใหม่บ้างนะครับโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับคลิปนี้พี่จะมาย่อๆแบบเข้าใจง่ายแล้วก็มีในส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือของฟรีนั่นเองว่าจะมีอะไรบ้างนะครับหลายคนก็
Chegou a hora,
เข้าไม่ได้แล้วแหละตอนนี้นะครับเพราะว่าระบบปิดให้อัปเดตนะครับปิดอัปเดตอยู่นะครับก็คือเข้าเล่นไม่ได้เลยนะครับน้องๆเล่นอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับระหว่าง
solta o som.
<laughs> ระหว่างการรอนะครับเปิดอัปเดตนั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้เนี่ยพี่เคยมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับใครที่ไม่อยากพลาดก็อย่าลืมดูคลิปนี้จบกันด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าใครนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ขึ้นหน้าเฟซตัวเองเปิดรูปสาธารณะเนี่ยเปิดรูปโลกเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่จะตามไปดูหน้าเฟซว่าแชร์จริงหรือเปล่านะครับแล้วพี่จะแจกเพชรนั่นเองนะครับเร็วๆนี้มีแจกแบบนี้ตลอดไปด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะมาแจกแบบนี้เลยนะครับผมก็คือจะไปดูหน้าเฟซน้องๆนะครับว่าได้แชร์ไปหน้าเฟซจริงหรือเปล่าแล้วก็เปิดสาธารณะหรือเปล่านะครับผมมาโอเคนะครับผมก็ก่อนไปดูอัปเดตกันนะครับผมก็ <laughs> ขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนเลยนะครับกดไลค์กระทืบไลค์ช่อง brees channel กันด้วยนะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมเนาะโอเคมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเลยนะครับในส่วนคลิปนี้ว่า มีอะไรอัปเดตกันบ้างนะ
Chegou a hora,
แต่อย่างแรกที่อัปเดตเข้ามาเมื่อคืนเมื่อคืนหรือเมื่อเช้าวะ
solta o som.
<laughs> เป็นกิจกรรมนะครับสายเติมนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับผมที่ผ่านมานี่แหละนะครับล่าสุดเลยนะเป็นกิจกรรมล่าสุดก็คือเปิดขายท่าทางสู้ <laughs> นะครับโดดให้รู้นะครับผมสู้ๆซ่าซ่าสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับแล้วไป Booyah ด้วยกันนะครับตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนเป็นต้นไปนั่นเองก็จะเป็นท่าทางใหม่เลยนะครับก็จะมานี้นะครับมาเดี๋ยวพี่พาอัปเดตกันดีกว่านะครับไม่ต้องพูดมากเสียเวลาเวลานะครับผม <laughs> ไปเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมในส่วนแรก ในส่วนแรกนะครับผม จี เอ็ม ก็ได้มาโพสต์หน้าเพจ Garena Free Fire แล้วนะครับผมสิบสี่เมษายนสองห้าหกสี่อัปเดตใหม่นะครับอย่างแรกก็คือนะครับตัวละครใหม่นะครับผู้รอดชีวิตคนใหม่ก็จะเป็นตัวละครตัวนี้เลยชื่อว่าตัวละครเส้นนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะมีในส่วนอาวุธใหม่นะครับเป็นปืนกลคอสนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนหน้าต่างเลือกตัวละครแบบใหม่นั่นเองนะครับตามรูปนี้เลยนะครับผมก็จะสามารถกดแบบนี้เลยโอ้โหโคตรเท่นะสะดวกด้วยสวยงามด้วยนะครับผมแล้วก็ ในการปรับเปลี่ยนนะครับก็จะมีในส่วนแผนที่สวรรค์สองพันยี่สิบเอ็ดเปิดให้เล่นแบบถาวรแล้วนะครับโอ้โห บางคนก็รอมานานนะครับผมสำหรับแผนที่เกาะสวรรค์นะครับแล้วก็ระบบชุบชีวิตนะครับเปิดให้ใช้ในทุกแผนที่เลยทีเดียวนะครับสุดจัดประบอกนะครับผมแล้วก็อัปเดตนะครับเมนูไอเทมเสริมนั่นเองนะครับก็จะอยู่ฝั่งขวามือเลยนะครับแบบนี้เลยตามรูปนี้เลยนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนปรับระเบิดแสงและระเบิดควันนั่นเองพี่ก็อธิบายไปคลิปเมื่อวานแล้วนะเอ้ยเมื่อเช้า <laughs> เมื่อเช้านะครับผมอธิบายไปแล้วก็กดย้อนไปดูได้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนปรับ skill ตัวละครปรับแต่งให้ได้อิสระเลยนะครับก็จะมีในส่วนการอัปเกรดเนี่ยใช้เป็นการ์ดทองนะครับผมโอ้โห โคตรเท่โคตรแรงบัตเตอร์ฟักเกอร์นะครับแล้วก็การปรับสมดุลอาวุธนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกว่าอันไหนอ่า nerf ลงอันไหนปรับขึ้นนะครับในส่วน skin ปืนนะครับผมมาโอเคอย่างแรกผ่านไปอันนี้ก็จะคือภาพรวมๆนะครับว่ามีอัปเดตอะไรบ้างมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างเนาะอ่าประมาณนี้หลักๆหลักๆประมาณนี้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอย่างแปดอย่างเก้าอย่างนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับมาดูในส่วนต่อไปกันบ้างในส่วนต่อไปนี้ น้องๆอย่าคิดว่ามาจริงนะครับก็คือ จี เอ็ม แบบเหมือนยังไงอะเหมือนตามกระแสตามข่าวนะครับก็คืออัดตัวครบหนึ่งร้อยครั้งนะครับปลดล็อก skin เกาะทองอันนี้ไม่มีจริงนะครับเพราะว่ามันเป็นมุกเฉยๆนะครับผมเนาะปกติก็ไม่มีสีทองอยู่แล้วนะครับสำหรับเกาะตัวนี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือแบบฮ่าๆน้องๆเข้าใจไม่เห็นเขาเล่นใน Facebook นะครับผมเนาะเขาจะเป็นแบบมุกนะครับตามกระแสแค่นั้นเองนะครับ จี เอ็ม ก็มาเล่นแบบใน Free Fire ให้มีสีสันแค่นั้นเองนะครับผมนะ หลายคนก็เอาไปอัดตัวเอ้ยทำไมไม่เป็นสีทองวะ <laughs> มันไม่ได้นะครับมันไม่ได้มันไม่ได้นะครับผมน้องจะอัดเป็นพันเป็นหมื่นก็ไม่ได้นะครับผมนะ มันได้แต่คิวนะครับผมเกาะทองมันไม่ได้นะครับผม <laughs> แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ย น้องๆได้ไปดูวิดีโอเปิดตัวใช่ไหมครับที่อัปเดตเนาะอ่าก็คือไม่ต้องสงสัยครับผมอ่าพี่จะมาบอกว่าในรูปนี้นะครับมันมันจะสื่อว่ามีอะไรเข้ามาใหม่อัปเดตใหม่บ้างนะครับพี่ก็วงแดงไว้แล้วนะครับอย่างแรกก็จะเป็นในส่วนกิจกรรม เค โอ Night นะครับผมอ่า เค โอ Night วันที่ยี่สิบสี่เมษายนก็คือจะมีในส่วนชุดรับฟรีๆนะรับชุดฟรีรับอ่ กระเป๋าฟรีรับร่มชูชีพฟรีโอ้โหมีสกายวิงฟรีด้วย นะครับมีสกายวิงที่แบบว่าเราไม่ต้องมาโดดร่มแล้วเราขี่ยานลงมาเลยนะครับโอ้โหโคตรเท่โคตรแรงบัตฟาเกอร์นะครับผมนะอันนี้อย่างแรกอย่างที่สองครับผมคือตัวนี้โลโก้ตัวนี้อ่าดูจะชัดนี่เห็นไหมอ่าเป็นป้ายแบบ ป้ายโปรโมทนะครับผมตามแบบตาม map ตรงนี้นะครับก็คือโลโก้ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการแข่งขัน Free Fire นะครับ World Series นะครับเป็นการแข่งขันใหญ่ระดับโลกเลยนะครับก็มีหลากหลายประเทศที่ ส่งร่วม การแข่งขันนี้นะครับส่วนประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะครับมีสองทีมด้วยกันจะเป็นทีมไหนมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าแบนเนอร์ในในส่วน Free Fire World Series นะครับผมจะเริ่ม นะครับผมนะวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับผมถึงวันที่แล้วก็ยี่สิบเก้านั่นเองนะครับอันนี้ไม่รู้รอบอะไรนะครับเดี๋ยวพี่จะมาลงลึกให้อีกทีนึงนะครับแต่ว่ามีของแจกเยอะจริงๆนะครับก็จะมาในส่วนแบบกิจกรรม เอฟ เอฟ ซี เอส นั่นเองนะครับอยู่ในฝั่ง ตรงขวามือในหน้าในหน้าเกมเลยนะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ฟังกันนะครับผมเนาะอันนี้น่าจะจัดขึ้นประเทศสิงคโปร์หรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเขาน่าจะแข่งออนไลน์นะครับเพราะว่ามันแบบโควิดนะครับต้องแบบออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ ประเทศไทยนะครับผมก็มี สองทีมตัวแทนประเทศไทยนะครับผมก็คือมีในส่วนอ่า Evo Evo นะครับ eSport แล้วก็นะครับ เอ เอ นั่นเองนะครับหรือ เอ พี เก่านั่นเองนะครับก็สองทีมนี้เป็นตัวแทนของประเทศไทยนั่นเองนะครับลุยศึก Free Fire อ่า World Series สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมก็เอาอ่ากำลังใจช่วยนะครับผมนะอ่าทุกทีมนะครับผมอ่าก็ขอให้เก็บชัยชนะมาฝากประเทศไทยนั่นเองนะครับพี่ก็ เอฟ ซี ทั้งสองทีมนั่นแหละนะครับผมเนาะโอเคนะครับเรามาดูส่วนต่อไปกันบ้างในส่วนต่อไปที่พี่บอกต้นคลิปเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนอ่าหน้าต่างนะครับหรือรูปแบบของอ่ากรอบตัวละครนะครับกรอบตัวละครแบบนี้เลยนะครับผมอ่าก็จะมาแบบนี้เนาะอ่าหน้าตานะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปมีอะไรบ้างหรือหมดแล้ววะ น่าจะหมดแล้วประมาณนี้แหละนะครับผมที่อัปเดตเนาะมาบอกคร่าวๆนะครับก็จะมานี้แล้วก็ในส่วนกิจกรรมของฟรีเนี่ยที่พลาดไม่ได้อย่าลืมมา เล่นและเก็บโทเค็นกันด้วยนะเพราะว่าจะแลกในอีกสามวันนั่นเองนะครับวันที่สิบเจ็ดแลกได้เลยนะครับในส่วน skin ปืนถาวรนะแล้วก็มีผึกชิดตั้นกันด้วยตามแบนเนอร์นี้เลยนะครับผมอ่าแล้วพี่กดรับไปเลย login นะครับลงเล่นสิบห้านาทีนะครับผมลงเล่นสามสิบนาทีแล้วก็ลงเล่นหกสิบนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับก็รับเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดวันละเจ็ดโทเค็นเลยนะครับวันละเจ็ดโทเค็นเลยแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะได้รับเยอะหน่อยนะครับผมนะเพราะว่า เขาได้แจ้งไว้แล้ว จี เอ็ม ได้แจ้งไว้แล้วนะครับผมในหน้าแบนเนอร์ไหนนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะอ่าตรงนี้เห็นไหมอ่าเสาร์อาทิตย์ได้รับสิบเลยนะเป็นสิบเลยนะโอ้โหสุดเกินนะครับผมสุดจริงๆนะครับแล้วก็แลก skin ปืนแล้วก็ผึกชิตตันนั่นเองนะครับในส่วนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะว่ามีอะไรอีกแล้วก็ท่าทางนะครับผมท่าทางสวัสดีเนี่ยรอกันได้เลยวันที่สิบเจ็ดเมษายนเหมือนกันเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ตามเพื่อนกลับมาอีกอย่างหนึ่งลุ้นรับเพชร สามหมื่น เพชรฟรีๆเลยนะครับผมใครดวงดีก็เอาไปเลยนะครับผมนะสลับ ตามเพื่อนกลับมารอกันได้เลยนะครับผมนะใครที่สมัคร ไอ ดี ไก่ไว้แล้วก็รอกันได้เลยนะครับไม่พลาดแน่นอนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับในส่วนแรกก็มาแลกในในช่องนี้ได้เลยนะครับผมนี่สงกรานต์อีเวนต์นะครับ part สองนั่นเองสำหรับของฟรีนะครับ skin ปืนก็ตามนี้แหละนะครับพี่ก็ไม่ลงลึกแล้วกันนะครับน้องก็ไปดูเองนะครับผมสำหรับของฟรีเนาะก็จะมานี้สำหรับสายฟรีนะครับผมแล้วก็มีอีกอันนึงที่พี่บอกที่รับชุดฟรีก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมนะครับเคลไนท์นั่นเองนะครับเป็นชุดนักมวยหญิงแล้วก็มีผู้ชุดผู้ชายด้วยนะครับสำหรับชุดผู้หญิงเนี่ยพี่บอกเลยว่ารับฟรีนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับส่วนตั๋วด้วยนะครับผมนี่ก็คือการจองพี่ก็จองไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้จองเนี่ยรีบมาจองเลยนะครับพอจะรับพร้อมกันนะครับผมน่าจะทำไมเขาบอกวันที่สิบสี่ หกโมงเย็นวะหรือว่า หรือว่าการอัพอัปเดตเนี่ยจะเปิดหกโมงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเอ้ยเราดูเด้เออนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าเขาบอกหกโมงเย็นนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟเปิดไม่รู้ตอนไหนนะ <laughs> ไม่รู้หกโมงเย็นหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็รอดูอีกทีนึงก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมก็วันนี้นะครับพี่ก็มีวิธีหาเพชรมาแนะนำนะครับผมเออนะครับนี่เห็นเพชรพี่ไหมเยอะเปล่าเออเป็นหมื่นอ่ะน้องๆเออเป็นหมื่นอ่ะครับผมอยากได้เปล่าเออมาเดี๋ยวพี่พาไปหาแล้วกันนะครับมาก็เข้าไปที่เว็บเติมฟรี ดอท คอม นั่นเองนะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยใครที่เข้าไปแล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนหรือว่าเชื่อมต่อ Facebook ได้เลยนะครับคลิกลิงก์พี่เท่านั้นนะครับจะออกง่ายนะครับผมเนาะอ่ะเข้ามาหน้าแรกนะครับก็อย่าลืมเข้ามาฝากเครดิตกันก่อนนะครับพี่ก็ฝากไปแล้วห้าร้อยมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูนะครับสำหรับเกมลุ้นรับเพชร Free Fire มาไปกันเลยครับผม จะเกลือหรือไม่เกลือนะครับผมจะล็อกหรือเปล่านะครับผมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอืม เกินนะเกินนะถ้ามาแบบนี้นะครับเราจะเสียไปห้าเครดิตเห็นไหมเราจะขาดทุนไปนะครับผมอ่ะมาไม่มีขาดทุนแล้วเฮ้ยทีเดียวพอนะเกลือเกลือเกลือเอ้ย เกิน เกิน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 เอาไหมไป ลุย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 ต้องมาแล้วพี่ว่าต้องจังหวะนี้ต้องมาแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปอีก นิดเดียวโอ้โห เฮ้ยกำไรมาแล้วเว้ยกำไรมาสิบเครดิตสิบเครดิต สิบเครดิตเฮ้ยเฮ้ยต้องมาแล้วจังหวะนี้ห้าร้อยห้าร้อยก็เอาห้าร้อยโอ้ อือนิดเดียวบ้าเอ้ยรางวัลใหญ่นิดเดียวเนี่ยดูดินิดเดียวว่ะ กำไรห้าสิบมันน้อยไปมาสักทีดิสักสักสักทีดิสักทีดิ เรียบร้อยรอมานานแสนนานโอ้โหมาสักที เออเออเรียบร้อยเป็นไงกำไร ประมาณ หนึ่งพัน เครดิตเลยนะครับจากนั้นกดมาที่ฝากถอนก็จะถอนเป็นเงิน wallet นะครับผมก็เลือกไปที่ หนึ่งพัน พี่แนะนำถอนแต่กำไรนะครับผมทุนเอาไว้เล่นต่อไปนั่นเองแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลจริงแล้วเบอร์ wallet นั่นเองนะครับเงินก็จะเข้า True Wallet เราเลยนะครับผมนะก็หนึ่งเครดิตเท่ากับหนึ่งบาทนั่นเองนะครับก็นำมาซื้อเพชรได้เลยนะครับใน เกมตรงนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการหาเพชรเนาะใครที่อยากสุ่มอยากได้แบบพี่นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน เพชรเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับชื่อเว็บว่าเว็บเติมฟรี ดอท คอม นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตประมาณนี้แหละนะครับถ้า <coughs> patch เปิดตอนไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับผมนะตอนนี้ยังปิดอยู่นะครับยังปิดอัปเดตอยู่นะครับหลายคนก็ยังเข้าไม่ได้นะครับผมนะเออนะครับอดใจรอสักครู่นะครับ จี เอ็ม กำลังอ่าอัปเดตนะครับใจเย็นใจเย็นนะครับผมเนาะพี่ก็ลงการอัปเดตเนี่ยไว้สอง อี พี นะครับผมในช่องนะครับก็กดเข้าไปดูได้เลยอันนี้เป็น อี พี สองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอนอัปเดตเปิดนะครับผมอ่าเปิดเกมเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างแล้วก็จะมาแจกของฟรีกันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องกลับคำว่าสวัสดีครับวัยรุ่นจุกรู